ไปต่อกันที่เรื่องการถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชนะครับวันนี้นายนิคมเตรียมจะเดินทางไปชี้แจงกับที่ประชุมสนชนะครับที่เตรียมจะเปิดสำนวนการถอดถอนในวันนี้พร้อมกับเตรียมพยานหลักฐานโดยเฉพาะเทปบันทึกการประชุมนะครับในครั้งนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงไปชี้แจงด้วยครับ
ค่ะคุณณภัทรคุณนิติรัตน์คุณสัตคุณคะความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาวันนี้ค่ะสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชนะคะได้มีการพิจารณาคดีถอดถอนอดีตประธานวุฒิสภาและอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะโดยวันนี้นะคะนายนิคมนายนิคม ไวยรัชพานิชนะคะได้เดินทางมายื่นหลักฐานด้วยตนเองนะคะพร้อมได้ยื่นหนังสือคัดค้านการทำหน้าที่ของสิบหกสนชค่ะที่เคยเป็นสวด้วยค่ะ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชเพื่อดำเนินกระบวนการถอดถอนอดีตประธานวุฒิสภานิคม ไวยรัชพานิชและอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์กรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสววันนี้นะคะมีประธานสนชพรเพชรวิชิตชลชัยเป็นประธานการประชุมค่ะโดยที่ประชุมนะคะก็จะมีการพิจารณาในสองเรื่องด้วยกันนะคะคือการให้ความเห็นชอบว่าจะอนุญาตให้นายนิคมและนายสมศักดิ์เพิ่มเติมพยานหลักฐานตามที่ขอมาหรือไม่นะคะและจะให้ตัวแทนของคณะกรรมการปปชแถลงว่าจะคัดค้านการขอเพิ่มเติมพยานหลักฐานหรือไม่ค่ะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าที่ประชุมสนชนะคะจะมีมติอย่างไรนะคะจากนั้นก็จะพิจารณากำหนดวันแถลงเปิดสำนวนคดีค่ะซึ่งในเบื้องต้นนะคะวิปสนชได้กำหนดให้เป็นวันที่แปดมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะทางนี้นะคะอดีตประธานวุฒิสภานิคม ไวยรัชพานิชค่ะก็ได้เดินทางมายื่นหลักฐานด้วยตนเองนะคะพร้อมบอกก่อนเข้าห้องประชุมว่าวันนี้มาใช้สิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาในการเพิ่มเติมพยานตามข้อบังคับการประชุมสนชมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าค่ะโดยได้นำหลักฐานเทปบันทึกการประชุมฉบับย่อนะคะความยาวกว่าสี่ชั่วโมงที่คัดเลือกมาจากทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าชั่วโมงนะคะมายื่นต่อสนชเพื่อประกอบการพิจารณาค่ะจากนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ยื่นหนังสือคัดค้านสนชสิบหกคนที่เคยยื่นคำร้องถอดถอนตนขณะที่ทำหน้าที่เป็นสวด้วยนะคะเพราะถือว่าเป็นคู่ขัดแย้งและมีส่วนได้เสียเนื่องจากมีผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะและก็ส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่ของสนชนั้นไม่มีความเป็นกลางนะคะและก็ได้ปฏิเสธที่จะตอบคำถามกรณีที่จะมีการฟ้องกลับสนชทั้งสิบหกคนนะคะว่าจะมีการฟ้องกลับหรือไม่นะคะโดยบอกว่าคดีนี้คงต้องใช้เวลาในการพิจารณาอีกนานค่ะทางนี้ก็ยืนยันค่ะว่าไม่มีความกังวลและก็มีความพร้อมเต็มที่ที่จะชี้แจงนะคะเพราะมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะจากนั้นนะคะประธานในที่ประชุมก็ได้เปิดโอกาสให้กับสมาชิกอภิปรายคำขอคัดค้านการทำหน้าที่ของสิบหกสนชที่เคยเป็นสวค่ะโดยสมาชิกสนชตวงอรรถชัยนะคะได้อภิปรายชี้แจงคำขอคัดค้านของผู้ถูกกล่าวหานะคะโดยยืนยันว่าสนชนั้นที่เคยเป็นสวทั้งสิบหกคนนั้นได้ทำหน้าที่ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ที่ได้ให้อำนาจสวถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่กระทำผิดค่ะพร้อมยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งแต่เป็นการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาที่กระทำผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบและพรบปปชมาตราห้าสิบแปดเองค่ะขณะที่สมาชิกสนชพลตำรวจเอกพิชิตควรเตชะคุปนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในสิบหกอดีตสวที่ถูกร้องคัดค้านไม่ให้ร่วมพิจารณากระบวนการถอดถอนด้วยนั้นนะคะก็ได้บอกว่าได้ทำหนังสือขอแจ้งต่อประธานสนชนะคะว่าไม่ประสงค์ที่จะร่วมพิจารณาการถอดถอนกรณีดังกล่าวด้วยค่ะเนื่องจากเนื่องจากว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะคะอีกทั้งก็ยังเคยเป็นกรรมาธิการด้านจริยธรรมของสวที่มีมติชี้มูลว่านายนิคมผิดจริยธรรมค่ะขณะที่ล่าสุดนะคะประธานสนชนะคะก็ได้ให้ความเห็นว่าให้คำคัดค้านของนายนิคมตกไปค่ะเพราะว่าสมาชิกส่วนใหญ่นั้นเห็นว่าไม่ควรที่จะจำกัดสิทธิเสรีภาพของสนชทั้งสิบหกคนค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ประชุมสนชยังได้มีมติตามวิปสนชนะคะที่เห็นควรให้วันที่แปดมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นวันแถลงเปิดคดีค่ะส่วนคำขอเพิ่มเติมพยานหลักฐานนะคะขณะนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาค่ะโดยได้ให้เปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาและผู้กล่าวหานะคะได้ชี้แจงต่อที่ประชุมค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาในขณะนี้ค่ะ